สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว QA จะขอนำเสนอรูปแบบการแบ่งปันและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แนวทางการบริหารการจัดการ การจัดการความรู้ หรือที่เรียกชื่อย่อว่า KM ของสำนักประกันคุณภาพ ในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด-19 ระหว่างเดือนมีนาคม ถึงเมษายน พ.ศ. 2563 ที่ผ่านมา ในช่วงสถานการณ์ดังกล่าว ข่าวสาร ประกาศ นโยบายต่างๆ เป็นสิ่งที่ทุกคน ทุกองค์กร ต้องติดตามในทุกสื่อประชาสัมพันธ์ เพื่อเตรียมความพร้อม เรียนรู้ และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิต รวมถึงการปฏิบัติตามหลัก Social Distancing เพื่อลดความเสี่ยงเรื่องโควิด และจากเหตุการณ์ความจำเป็นในเรื่องของ Social Distance และนโยบาย Work from Home ทำให้ทีมงานเกิดแนวคิดการจัดการความรู้ ในรูปแบบของการนำเสนอเกร็ดน่ารู้ประจำวัน โดยใช้เทคนิคการจัดการเรียนรู้ ด้วยทักษะการใช้สื่อการเรียนรู้ ผ่านการเล่าเรื่อง หรืออธิบายข้อมูลต่างๆ โดยใช้รูปภาพ เป็นการสื่อสารหลักหรือตัวนำเรื่องราว หรือที่เรียกว่า อินโฟกราฟิก โดยมุ่งหวังให้ผู้อ่านเกิด Learning and Sharing ผ่านกลุ่ม LINE QA สำนักงานประกันคุณภาพ โดยจุดมุ่งหมายในช่วงแรกเป็นการนำเสนอเกร็ดน่ารู้ Work from Home เพื่อให้บุคลากรสำนักงานประกันคุณภาพ ได้เรียนรู้และทำความเข้าใจวิธีการทำงานที่บ้านให้ได้งาน รวมถึงเครื่องมือ Work from Home และการทำงานที่บ้านในช่วงโควิด-19 ให้ได้งานและมีความสุข พร้อมทั้งการแนะนำและแบ่งปันวิธีช่วยให้การสื่อสารมีประสิทธิภาพ ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ซึ่งเป็นระบบการทำงานทางไกลที่มีความยืดหยุ่นสูง และมีประสิทธิภาพใกล้เคียงกับการทำงานในออฟฟิศ โดยแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักระบบ Zoom Microsoft Teams Google Hangout และระบบ Slack เป็นต้น รวมถึงสิ่งที่ต้องรู้ก่อนประชุมวิดีโอคอล เคล็ดลับโดนใจสำหรับการใช้งานวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ให้ราบรื่น และใช้งานอย่างมืออาชีพ รวมถึงข้อดีและข้อเสียต่างๆ สำหรับแผนการจัดการความรู้ในช่วงก่อนสถานการณ์โควิด ทีมงานได้มีการวางแผนการจัดการความรู้ KM Action Plan โดยใช้ KMAT The Knowledge Management Assessment Tool เป็นเครื่องมือในการประเมินองค์กรตนเองในเรื่องการจัดการความรู้ เพื่อให้ทราบถึงความพร้อมในการจัดการความรู้ และนำผลการประเมินใช้เป็นข้อมูลส่วนหนึ่งในการจัดทำแผนการจัดการความรู้ ให้สอดคล้องกับเป้าหมายที่เลือกไว้ และจากผลประเมินพบว่าการประเมินตนเองทั้ง 5 หมวดอยู่ในระดับน้อยถึงปานกลาง ดังนั้นในการนำเสนอเกร็ดน่ารู้ประจำวัน จึงได้มีการออกแบบข้อมูลด้วยอินโฟกราฟิก เพื่อให้เข้าใจข้อมูลได้ง่ายขึ้น ตอบประเด็นคำถามต่างๆ เพื่อให้ผู้อ่านได้ทำความรู้จักกับการจัดการความรู้ในองค์กรว่าคืออะไร ประเภทของความรู้ องค์ประกอบที่สำคัญของการจัดการความรู้ รวมถึงการเสนอกระบวนการการจัดการความรู้ CSRM Model ซึ่งเป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับบุคลากรได้ตระหนักและเห็นความสำคัญของความรู้ที่มีอยู่ในตัวของตัวเองและในองค์กร พร้อมทั้งนำความรู้มาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์และเกิดประสิทธิภาพสูงสุดทั้งในแง่ของการทำงานและวิธีการดำเนินชีวิต ซึ่งหลังจากเริ่มมีการประกาศมาตรการล็อกดาวน์และเริ่มให้บุคลากรเข้ามาทำงานปกติ ทีมงานจึงได้ดำเนินการจัดโครงการการจัดการความรู้ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2563 ของสำนักประกันคุณภาพ โดยกำหนดจัดกิจกรรม 4 กิจกรรม ได้แก่ กิจกรรมที่ 1 ความรู้ ความเข้าใจในการจัดการความรู้ที่ถูกต้อง กิจกรรมที่ 2 การค้นหาความรู้ และพัฒนาการการเรียนรู้ไปสู่การบรรลุเป้าหมายขององค์กร กิจกรรมที่ 3 การวิเคราะห์ขั้นตอนการปฏิบัติงาน เพื่อกำหนดแนวทางในการวางแผนการเรียนรู้ของบุคลากรในองค์กร และกิจกรรมที่ 4 การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และถอดความรู้ต่อไป สิ่งที่สำคัญที่จะช่วยให้องค์กรบรรลุผลสำเร็จในการจัดการความรู้ได้ คือวัฒนธรรมและพฤติกรรมของคนในองค์กรเป็นสำคัญ รวมถึงการแลกเปลี่ยนและแบ่งปันความรู้ระหว่างบุคลากรภายในองค์กร ความรู้ไม่ใช่เพียงแค่รู้ แต่เป็นการกระทำ สำหรับวันนี้ ดิฉัน นางสาว QA ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมและรับฟัง สวัสดีค่ะ